มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอเผย พบผู้ป่วยโควิดติดเชื้อนาน 505 วัน กลายพันธุ์ใหม่นะคะ เหตุไวรัสปรับตัวได้ค่ะ 22 เมษายน 65 สำนักข่าวต่างประเทศรายงาน ดร.ลุค แบล็กดอน สเนล ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อจากมูลนิธิ NHS นะคะ ได้เผยว่าพบผู้ป่วยในสหราชอาณาจักรที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแออย่างรุนแรงติดเชื้อโควิด-19 นานถึง 505 วันค่ะ ซึ่งเป็นการบันทึกการติดเชื้อโควิดที่นานที่สุดเป็นประวัติการณ์ คณะแพทย์จากมหาวิทยาลัย King College London นะคะ กล่าวว่าการติดเชื้อไวรัสโควิดเรื้อรังนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานเช่นนี้ ยังไม่ค่อยมีเคสผู้ป่วยเกิดขึ้นมากนัก เนื่องจากร่างกายของมนุษย์ทำการกำจัดไวรัสได้โดยธรรมชาติ แต่ผู้ป่วยรายนี้มีโรคประจำตัวและมีปัญหา มีระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแออย่างรุนแรงค่ะ ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดครั้งแรกเมื่อต้นปี 2563 มีอาการและยืนยันการติดเชื้อด้วยการตรวจ PCR จากนั้นเข้าออกโรงพยาบาลหลายครั้งเพื่อรับการรักษาด้วยยาต้านไวรัสแรมเดซิเวียร์ แล้วก็ตรวจร่างกายในช่วง 72 สัปดาห์ ซึ่งผลการตรวจหาเชื้อที่ลำคอในแต่ละครั้ง ได้ผลเป็นบวกประมาณ 50 ครั้งนะคะ จนกระทั่งผู้ป่วยเสียชีวิตในโรงพยาบาลเมื่อปี 2564 คณะแพทย์กล่าวว่าการวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการอย่างละเอียดนะคะ พบการจัดลำดับรหัสพันธุกรรมเชื้อไวรัสนะคะ เป็นการติดเชื้อเดิมต่อเนื่อง แทนที่จะเป็นการติดเชื้อใหม่ อีกทั้งยังแสดงให้เห็นว่าไวรัสนั้นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โดยกลายพันธุ์ตามการปรับตัวค่ะ อีกทั้งมีข้อมูลกล่าวเสริมว่าแม้ว่าการติดเชื้อโควิดเรื้อรังจะเกิดขึ้นได้ยาก แต่มีนัยยะที่สำคัญเนื่องจากอาจจะก่อให้เกิดโรคโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่ ถึงแม้ว่าไม่มีผู้ป่วยรายใดเกิดการกลายพันธุ์ใหม่ ไวรัสเองยังคงปรับตัวเข้ากับมนุษย์นะคะ เมื่อมีผู้ติดเชื้อเป็นระยะเวลานาน อาจเป็นโอกาสที่โควิดจะเกิดการกลายพันธุ์ใหม่ ผู้ป่วยบางรายที่เราศึกษามีการกลายพันธุ์ที่พบในรูปแบบต่างๆ ที่น่ากังวล ABC รายงานผู้ป่วยรายนี้เป็นหนึ่งในผู้ป่วย 9 รายที่ได้รับการศึกษา หลังทราบถึงผลโควิดเป็นบวกยาวนานอย่างน้อย 8 สัปดาห์นะคะ ซึ่งผู้ป่วยทุกคนล้วนมีระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอเนื่องจากปลูกถ่ายอวัยวะ HIV มะเร็ง หรือว่าการรักษาโรคอื่นๆ ปัจจุบันมีผู้ป่วย 5 รายที่รอดชีวิตนะคะ โดยมีผู้ป่วยคนหนึ่งที่ยังคงติดเชื้อโควิด-19 ซึ่งในการติดตามผลครั้งล่าสุดเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ผู้ป่วยรายนี้นั้นมีการติดเชื้อยาวนาน 412 วัน ทำให้ทีมแพทย์ผู้วิจัยหวังว่าจะมีการพัฒนาวิธีการรักษาเพิ่มเติม เพื่อช่วยให้ผู้ที่ติดเชื้อเรื้อรังสามารถเอาชนะไวรัสได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ